ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะคลิปนี้นะเป็นคลิปของชาวกรกฎนะคะ ราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงปี 2567 เริ่มศักราชมา เริ่มเดือนแรกของปีนะชาวกรกฎชะตาชีวิตของคุณจะเป็นยังไงนะคะในเดือนมกราคม 2567 นะคะชาวกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึงวันที่ 15 สิงหาคม นะคะหรือผูกดวงแล้วได้ลัคนาอยู่ที่ราศีกรกฎนะคะ อาจจะแบ่งวันที่ตามแบบไทยหรือแบบตะวันตกก็ได้นะคะถ้าคุณคิดว่าคุณคือคนราศีกรกฎลัคนากรกฎนะก็ฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ นะชาวกรกฎในตัวตนของคุณในเดือนมกราคมเป็นยังไงนะคะ เริ่มต้นดีมีชัยไปฝ่าครึ่งค่ะ ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะมีโชคจากเด็กมีข่าวดีจากเด็กมีแฟนเด็กนะคะ หรือตัวคุณอาจจะไปยังเป็นเด็กซะเองนะคะอุ้ยยุงกัดทุกคนนี่แม่หมอก็มาทำคลิปตอนดึกๆนะจ๊ะ นะยุงก็จะกัดเอานะจ๊ะ ใบที่สองนะคะได้ไพ่10 เหรียญค่ะ นะ10 เหรียญนะคะในตำแหน่งไพ่ขยายตัวตนนะคะชาวกรกฎนะคะคุณได้ทรัพย์สินมรดกคุณได้ส่วนแบ่งมรดกอะไรจากครอบครัวมาหรือยังนะ หรือไพ่ใบนี้ยังอาจเป็นไพ่เงินก้อนนะคะใครที่ทำธุรกรรมการเงินนะ เอาบ้านไปทำธุรกรรมนะคะต่อเติมบ้านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะทำธุรกรรมเกี่ยวกับบ้านนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะ แต่ก็ก่อนจะสมหวังก็เหนื่อยนะคะรวมถึงหน้าที่การงานด้วยนะคะชาวกรกฎนะ ชาวกรกฎบางท่านนะมีเกณฑ์ที่เบื่องานค่ะคิดจะเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะความคิดของคุณนะคะก้าวไม้เท้าค่ะ ตำแหน่งคนรักคู่ครองได้ไพ่เดอะมูนค่ะคนรักของคุณนะคะอาจจะมีความไม่สบายใจหรือไม่สบายกายนะคนรักของคุณอาจจะเป็นโรคระบบทางเดินหายใจโรคระบบที่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำเลือดน้ำเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้นะน้ำเลือดน้ำเหลืองไม่ดีระบบของเหลวในร่างกายไม่ค่อยดีอาจจะต้องมีการถ่ายเทอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คนรักของคุณมีการห่วงบุตรหลานบริวารบางท่านเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนาะอาจจะต้องพาน้องหมาน้องแมวไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยนะคะมีรายจ่ายเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงและตัวเองนะคะคนรักของชาวกรกฎนะคะ อดีตที่ผ่านมาไพ่พระค่ะ นะ ไปทำบุญกันมาแล้วใช่ไหมคะช่วงปีใหม่แต่วันที่อัดคลิปเนี่ย พี่นานาก็ยังไม่ปีใหม่นะคะวันคืนวันที่30ค่ะนะคะมีเกณฑ์วางแผนนะคะ ไปทำบุญช่วงปีใหม่กันหรือเปล่านะคะ อนาคตที่จะเกิดขึ้นระวัง แตกคอกับคนใกล้ชิดนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่การแตกคอหรือแตกแยก นะเป็นการแตกแยกอย่างรุนแรงอาจจะมีเรื่องถกเถียงนะหรือเรื่องแตกหักกับใครบางคนนะ อาทิเช่นอาจจะเป็นคู่รักนะคะหรือคนในครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นให้ระวังด้วยนะคะแล้วก็ยังหมายถึง ระวังการขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยนะคะระวังเกิดอุบัติเหตุนะถ้าเมาก็อย่าขับนะคะถ้าเมาก็อย่าขับแล้วก็ถ้าคุณพบเห็นญาติพี่น้องหรือคนวงวานใกล้ชิดคุณนะ เมานะ การสังสรรค์การรวมกลุ่มกันมันอาจจะมีการดื่ม ถ้าดื่มแล้วนะคุณอย่าใช้เขาไปซื้ออย่าใช้ไปซื้อเหล้าอย่าใช้ไปซื้ออะไรนะ ถ้าดื่มแล้วอย่าให้ขับเลยนะคะ ถ้าเป็นห่วงคนที่คุณรักถ้าเป็นห่วงคนในแวดวงเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเนาะ ระวังด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสนะทำบุญ ผ้าขาวห่อศพนะคะทำบุญผ้าขาวห่อศพทำบุญลงศพแก้เคล็ดนะคะ ตำแหน่งความคิดภายในใจอยากมีการเริ่มต้นใหม่ๆ เริ่มต้นการงานใหม่ๆนะเพราะใบนี้ บางท่านอาจจะเริ่มต้นมีแฟนใหม่ก็ได้เนี่ยใครจะไปรู้นะคะเนี่ยเห็นไหมไพ่ เก้าไม้เท้าไพ่ความเหนื่อยหน่ายเบื่อหน่ายกับงานเก่างานเดิมนะคะเนี่ย และมาติด The Tower ด้วยนะ เนี่ย มีเกณฑ์ที่จะออกจากงานเก่าสูงนะคะ หรือบางท่านอาจจะ ถูกเลิกจ้างก่อนหน้านี้นะหรือบางท่านอาจจะแบบว่า บริษัทเก่าปิดกิจการอะไรอย่างเงี้ย ต้องมีเกณฑ์การเริ่มงานใหม่นะคะตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยได้ไพ่2เหรียญนะคะ ระวังระบบ เลือดลมนะคะ ไหลเวียนไม่ปกตินะคะของบุคคลในบ้านนะคะแล้วก็ไพ่แบบ ช่วงนี้นะคะเงินกำลังตึงมือเลยนะคะค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะไม่รู้จะหมุนไปทางไหนก่อนหมุนไปทางซ้ายจ่ายไปทางขวาหมุน ชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะประมาณนี้นะ ใบที่9นะได้ไพ่จัสติกนะคะหมุนเงินไปกับเรื่องอะไรมันมีเกณฑ์ที่จะต้องไปจ่าย อะไรที่เป็นเรื่องค้างคาเรื่องเก่านะไพ่จัสติกคือไพ่เอกสารนะสัญญาอาจจะมีปัญหานะใครเคยค้ำประกันไว้ก่อนหน้านี้ระวังจะมีปัญหาถูกเรียกคุยหรือถูกเรียกเข้าไปเคลียร์นะอาจจะมีเกณฑ์ต้องเสียเงินนะคะ ใบสุดท้ายใบที่10นะคะ ไพ่ ในตำแหน่งอนาคตเนี่ยไง3ใบนี้ติดกันนะมีเกณฑ์จะต้องไปพบตำรวจทหารทนายความนะอย่างที่บอกใครเคยค้ำประกันใครไว้นะคะหรือใครเซ็นเอกสารอะไรต่างๆต้องตรวจตาให้รอบคอบนะคะ อาจจะมี ถูกหลอกให้เซ็นนะถูกหลอกให้เซ็นถูกหลอกให้ ค้ำประกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะและเรื่องราวจะมาถึงคุณนะคะให้ระวังไว้ด้วยนะ ไพ่ขยายคู่ครองคนรักนะคะ ได้ไพ่ The Star ค่ะไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกอ่ะ คนรักของคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะเนี่ยในปัญหาเรื่องสุขภาพบางท่านก็ถ่ายเลือดบางท่านก็อะไรนะ ฟอกไตอะไรอย่างเงี้ยนะ บางท่านก็ฟอกไตบางท่านก็แบบว่าต้องพบหมอประจำนะคะในระบบ น้ำเลือดน้ำเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องพบแพทย์เป็นประจำนะประมาณนี้นะคะ ไพ่ The Star นะคือการถ่ายเทนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะเปลี่ยนแฟนไปเลยก็ได้เปลี่ยนปีใหม่เปลี่ยนแฟนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่ในตำแหน่งขยายคนรักคู่ครองขยายการงานการเงินนะคะได้ไพ่6ถ้วยค่ะ นะคะในเรื่องของการงานจะมีมิตรภาพใหม่ๆในที่ทำงานนะอาจจะคนเก่าลาออกไปหรือคนใหม่กลับเข้ามาหรือคุณเนี่ยแหละ ลาออกจากงานเก่าและก็ไปเริ่มสิ่งใหม่ๆเริ่มงานที่ใหม่ค่ะเนี่ยแล้วได้เจอเพื่อนใหม่เพื่อนฝูงใหม่ๆนะ นะคะ มีเกณฑ์ได้เริ่มใหม่ในเรื่องของการทำงานนะคะ อย่าง ไม่ดีก็คืออย่างดีก็คืออาจจะได้ย้ายแผนกนะย้ายแผนกหรือ ปรับเปลี่ยนหน้าที่นะประมาณนี้นะคะ ตำแหน่งตัวตนดีนะคะ สีเสริมดวงได้แก่สีเขียวสีแดงสีน้ำเงินนะคะและเหลืองทองค่ะ นะคะ เลขหน้าไพ่ก็มี10 18 29 2992ค่ะ และ2617ค่ะ นะคะเท่านี้ค่ะ ขอบคุณชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะที่มารับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับชาวกรกฎเริ่มต้นปีใหม่ด้วยดีนะคะด้วยไพ่เงินนะคะไพ่เงินนะแต่ระวังในเรื่องของการงานแล้วก็ การแตกหักกับ คนใกล้ชิดนะคะ มีเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับชาวกรกฎที่มารับชม พบกันใหม่คลิปหน้าในเดือน กุมภาพันธ์นะคะ2566อะไร67แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนานามากับดวงนะคะและพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ